จุดนี้จุดแรกนะครับ เพื่อเราจะทำ บัตรผ่านแดนนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้เอกสารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่นน่ะ
นี่เอกสาร อ่ะเราก็เดินข้ามฝั่ง ลาวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ เปิดกระจกร้อน อ่ะ
ไปซื้อประกัน
อ่ะอันนี้เราก็เสียค่าบัตร เอารถผ่านมานะครับ หลังจากเอกสารไปแล้วเราก็จะต้องเสียค่ารถบรรทุกเล็กอ่ารถเล็กนะครับรถบรรทุกเล็กขนาดเล็กเนี่ยสามสิบบาทนะครับ อ่ะเอกก็ไปลงฝั่ง ลาวดูสิครับว่า เราจะต้องเจออะไรอีกนะครับอ่ามากิ้งก็ค่าธรรมเนียมมากิ้งค่าผ่านแดนนะครับอีตรงพาสปอร์ตยังไม่เสียเงินใช่ไหมอ๋อแปดสิบบาทนะครับไปเอ่อไปทำ คิว อาร์ code รถนะครับแปดสิบบาทนะครับ
เนี่ยวิ่งตามเลนเขาเอกสารซื้อประกันภัยรถ เดี๋ยวจอดต่อคันนี้
ตอนนี้เราก็รอ
อ่านไม่ออกอะ
จัดเอกสารนะครับกรอกเอกสารกรอกเอกสารรถยนต์นะครับ
ไหน โอ้
กรอกเอกสาร
ทำประกันยังคะ
ยังค่ะกำลังจะไปหาอยู่
เท่าไหร่อ่ะประกันอ่ะ
เท่าใดประกันเจ้าเท่าใด
ของเฮาเอา
ถ่ายรูปอยู่เอาเว้าแม่สิไปสิไล่ให้หมูมาเด้
เออ
โดย
จะชวนหมูมาซื้อเอาลูกค้าบ่
เออประกันเจ้าเท่าใดสิชวนหมู
เอา
เอาเอาเอาลูกค้าพูดรถ
เออเอาลูกค้าเว้าโลด
เอาแล้วเท่าไหร่ประกันเท่าไหร่
โดย โดยมาซื้อประกันช่วยเด้อทิพยประ
เออ
ประเภท
กันภัยเจ้าโดยของเราจะมี
เท่าไหร่
เจ็ด วัน สิบห้า วัน หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีเป็นประกันชั้น
เจ็ดวัน
สาม ภาคบังคับ คุ้มครองเขารถเราซ่อมเองจ้า คุ้มครองเขาวงเงิน
อ๋อ
เจ็ดพัน บาทจ้ะส่วนรถเราซ่อมแปลงเอง เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ด วัน รถเก๋งสองร้อยยี่สิบบาท สองร้อยยี่สิบบาท รถกระบะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้า
อ๋อโอเคเลยอ่ะนี่กำลังเขียนอ่ะให้เขียนหน่อยได้ไหมเดี๋ยวทำประกันให้หน่อย
อืม เอาเขียนให้ได้บ่เห็นหุงบ่ได้เอาแว่นมา
นี่ก็เตรียมตัวเข้าด่านนะครับก็เอกสารที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของการสแตมป์คนเข้าเมืองนะครับแล้วก็พร้อมทั้งเอกสารรถแล้วก็มาเสียภาษี นะครับพอเสียภาษีเสร็จแล้วก็ มีน้อง
ขายประกัน
เขียนเอกสารให้ขายประกันให้นะครับสองร้อยยี่สิบบาทเองถูกมากเลยครับก็เจ็ดวันเนาะประกันประเภทสามนะครับประเภทสองอ๋อนี่ราคารถที่เขา
จ้ะเจ็ดวันจ้ะอีก จ้ะ
อันนี้เป็นใบอะไรครับเขาเรียกใบอะไร
อันนี้ใบอ่ารถเข้าครั้งแรก
อ๋อครับคนแรกถ้าต่อไปก็ไม่เขียนละ
จ้ะอันนี้จะเป็นใบเข้าครั้งแรกนะคะ ใครที่ไม่เคยเข้าก็สามารถกรอกใบนี้แล้วก็ไปที่ห้องอ่าหนึ่งศูนย์ห้า
เออ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งตรงไหนหนึ่งศูนย์ห้า
ภาษีใช่ จ้ะหนึ่งศูนย์ห้านู่นอยู่กระถางต้นไม้
ตรงโน้นอ๋อ อ๋อโอเค
จ้ะ
โอ้เดี๋ยวอ่าอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าตู้อะไรตู้
ตู้เสียภาษี
แจ้งเสียภาษีชั่วคราวขนส่ง
ยานพาหนะ
อ่าอันนี้ครับนี่เราต้องเสียภาษีดูแลดีมากเลยนะครับเจ้าที่โดยเฉพาะประกันภัยเอ้ยชื่ออะไรนะ เอ้ยทิพย์ทิพย์ประกันภัยแล้วกันทิพย์ประกันภัยโอ้โหดูแลดีสุด
เราเรากับประกันภัยแต่ของเรารถ
อ๋อ อ๋อ
ประกันรถ
เอ่ออันนี้เจ้าหน้าที่
อ๋อ
ฝั่งนี้นะครับเสียภาษีนี่ต้องมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ใช่ไหม สติกเกอร์นะครับนี่สติกเกอร์ขึ้นมาเนี่ยนี่คือรูปแบบของสมุดเล่มรถเลยนะฮะอ่านะครับ อ่าทำตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าเขาจะบอกว่าผ่านได้สามวันห้าสิบห้าวันเหรอขั้นตอนที่เราจะเอารถเข้ามานะครับต้องเสียภาษีนะครับการเสียภาษีเราก็จะต้อง เอ่อมาช่องนี้นะครับทำเอกสารนะครับเพื่อให้ถูกต้องนะครับอ่าในช่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของรถยนต์นะครับอ่าด้านโน้นนะครับก็เป็นสำหรับพาสปอร์ตนะครับผ่านแดนนะครับแต่ช่องนี้ช่องที่เราจอดรถอยู่เนี่ยก็คือเป็นสำหรับ เอ่อ เอารถเข้านะรถภาษีผ่านนะครับผ่านแดนนะครับเอาส่งเอกสารให้เขาตรวจสอบแล้วก็สแตมป์นะครับ อ่าเราก็ซื้อประกันนะครับประกันก็ ที่อยู่ที่เอ่อสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทประกันประกันนะครับเพราะว่าเข้าผ่านแดนก็ต้องมีประกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็มีแต่ประกันประเภทสามนะครับ ประเภทสามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ผ่านแดนตรงนี้ก็จบแล้วครับ